สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มีโอกาสมาลำในอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านของแม่ปานดำค้ำคูณนะครับ พี่น้องเมืองอาณาจักรของแม่ปานดำนะครับ นี่ครับเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับเมืองนี้เสียอาณาจักรเสื้อผ้าหลายแห้งพี่น้อง
รถบาทไหม
แม่ปานเลยครับมาบ้านนะครับ พี่น้องเอ้ย สุดยอดนะครับ หมอลำสาวในตำนานพี่
เอารถมาเอง
ความสวยงามนะครับ มากมายนะครับที่การันตีนะครับ นี่คือนางเอกสาวปานดำค้ำคูณนะครับนะครับเข้าไปเบื้องหลังบ้านว่าอีแม่เฮ็ดอีหยังนะครับ
อันนั้นเริ่มก็ต้องเอาความกินเอาแบบ
อยู่ทางใดเนาะบัดนี้ คือหลายล็อกหลายมุมแท้เนาะบอกว่าไม่เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินว่าซั่นคุณอาณาจักร นี่นะครับ แม่ปานดำของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
ว่า <laughs> ผมพายุเขาว่าซั่นก็เลยได้ยากเมีย <laughs> มาหน้าบายนะครับมาหอดคำนี่ครับ อาณาจักรของแม่ปานนะครับทางพี่โอ้มีอูทางพี่พญานาค
เพิ่นให้โชคดีๆจ้ะ
ให้โชคดีๆผมยกมือไหว้อยู่ใส่หัวอยู่ อันนี้สิปลูกผักต่อบ่ครับแม่ข้างหลังนี่
ว่าสิถมที่
ถมที่โอ้
หาเงินได้ก่อนถมที่
เดี๋ยวก็ได้ดอกแม่เจ้าหน่อย
เพิ่นได้ไปตลาดจักสิมีไผมาอยู่นำบ่
<laughs>
ไปอยู่ในเมือง
อืม
เฮ็ดไปก็สิมันก็สิ
ลูกสาวอยู่ในเมืองป๊าดลูกเขาเก่าแต่สมัยเป็นสาวเนาะสาวแว้งบ่แม่นบาวแว้งนี่นี่
ไหน
นี่เด้
นี่บ่มันมีปิ่มแล้วบ่สิ
อ๋อ
ตั้งแต่อันเพลงอีโลนซาเพลงอันนั้นขึ้นมีจ้ะ
เออ
อันรุ่นแฟนคลับรุ่นแรกของแม่ยายนกนี่อยากภาพแรก
ภาพแรกนี่ครับ
แม่น
อันตอนแม่เรียนนั่นเมื่อซ้อคนเสาของเอ้ยปล่อยไฟนี่ยุคใด
เดี๋ยวว่า
โอ้นี่ดีล้นซาในตำนานพี่น้อง
เออมันสิมีอีโลนซา
นี่ครับไม่เห็นตัวจริงนี่แม่ปานก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสาวยังสวยเหมือนเดิม
หน้าเถาคือเก่า
<laughs> มานี่ครับ ได้มีโอกาสมายามบ้านอำเภอกุดจับเนี่ยเนาะเนี่ย
เอาแม่กุดจับ
อำเภอกุดจับนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ไปเขาจะสีหัวในน้ำบั บันบอ
บ้านบ่อ
บันบอบ้านโคกสว่างล่ะบันบอบ้านเดียวกัน
ครับ มื้อนี้ผมลำอยู่ไสฮึ
มันวัดโพชัย
วัดโพชัย
บ้านโคกสว่างตำบลปะโคอำเภอกุดจับจังหวัดอุดร
บ้านโคก ครับ
ห่างกันบ้านเดียว
ห่างกันบ้านเดียวนะครับ
บ้านดงม่วงแล้วก็บ้านบอ
ครับ
ปิดกับเขาวก่อนยานลูกหิว
<laughs> นี่แม่ทอดไข่สู่กินครับมื้อนี้เมนูอันอาหารโปรดผมเลยเด้อนี่
อาหารง่าย
ขอแค่มีข้าวกับทอดไข่ผมก็อิ่มอยู่บ้านนี่แม่ก็เฮ็ดแต่อันนี้ให้กิน ขอบคุณนะครับแม่ปาน
แม่ก็เบิ่งดูอยู่เด้หมู่เจ้าพากันเฮ็ดกับข้าวกินกับพี่เล็กกับลูกชายน่ะกับบักหลาน
ครับ อยู่บ้านพากันเฮ็ดกินกันก็แก๊กๆดึกดื่นเที่ยงคืนบ่หลับบ่นอน
เออ บ่หลับบ่นอนพากันเฮ็ดกิน
อยู่บ้านก็ได้ แม่เลาสิทอดไข่เจียวสู่กินนะครับ
คันเฮาไปลำเราก็บ่ค่อยได้มีเวลาไปนำ
มื้อเช้าบ่ได้กินข้าว แม่นครับ ยามมื้อวันก็นอนคือกันอยู่บ้านร้อนแต่ว่าสาวนี่ยาวเลยครับ90กว่างาน
บ่จั่งใดจั่งอากาศแหมทั้งร้อนทั้งหนาวเนาะ
ยาว ครับ
ในมื้อเดียวกัน
ในมื้อเดียวกันยามกลางคืนมาเริ่มหนาวประมาณสิตีหนึ่งเที่ยงคืน ยามมื้อเช้าได้นอนคราวเดียว
อืม
บัดทีนี้มาตื่นช่วงรถสิออก ประมาณได้จอดปั๊มหนึ่งจอดปั๊มหนึ่งแล้วก็ตื่นบัดนี้นอนบ่หลับมันเหนียวมันร้อน นะครับ
น้องนาก็เพิ่งฮอด คือกันว่าซั่น
ครับ
เป็นทุ่งนาร้อนร้อนเฒ่าเพิ่นว่า
ห่าลางหม้องก็ได้บ่มีร่มบ่มีหยังเลยเนาะได้นอนอยู่ข้างรถกับอั่น
เออ
ใต้ร่มไม้
ชีวิตหมอลำก็สิหลาย
ครับชีวิตหมอลำ
บ่แม่นแค่ว่าเสียงดีแล้วอยู่ได้เด้อ
บ่
เออความอดทนทนต้องแบบ เออ
ต้องสูงเลยล่ะครับ
ต้องสู้อีหลีต้องสู้อีหลี
ต้องสู้แล้วก็ต้องอดทนสูง
มีใจทำ อืม
นี่ครับ
มันก็ส่ำโรงเรียน โรงเรียนหนึ่งเลยแหละเนาะ
ครับฝึ
พูดถึงว่า
กให้เรามีความอดทนฝึกให้เราต่อสู้กับทุกสภาพอากาศ
อืม
ความคันเราควบคุมได้เนาะมาเราบ่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับ
อืม
อากาศความร้อนต่างๆเราก็เป็นคน ที่แบบ เก่งเนาะเขาเรียกว่า
เก่ง
<laughs> เก่งได้
อาชีพหมอลำคือเก่งมาก
ครับ
นอกจากการร้องการรำแล้วก็การใช้ชีวิตนี่เป็นอิหยังที่แบบ
นี่แหละครับ ครับ
ปริญญาชีวิตนะ
ครับ
แม่ว่าดอกว่า
ครับนี่
การที่เจ้าของอยู่ จาก
แม่ปานดำนะครับ
มันอยู่ตั้งแต่เราเริ่มแบบว่า เรานอนใต้ท้องรถน่ะ
ครับ
เอออยู่บนรถบัสนอนใต้ท้องรถอาบน้ำนำไร่นา
ครับ
ถือคุถือกระแปงไปหาอาบบ่ได้มีสำบายบ่เคยได้ไปนอนโรงหลอกโรงแรม เป็นพาใช้ชีวิตแบบอยู่นำร่มนำเงานำวัดนำวานำ
แต่ยุคใหม่นี่คันไคแหน่ผู้มีแฟนเพลงแฟนคลับมีโอกาสที่ไปลำในเมืองมีผู้รู้จักพาไปเพราะว่าเราส่วนมากเราต้องเดินสายยาว
แม่น ใช่ แม่น
ไปกับรถบัสถ้ามีคนมารับไปได้นอนดีก็โอ้ยจั่งแม่นเป็นจั่งบุญจั่งคุณจั่งมื้อนี้ล่ะแม่ว่ามาลำใกล้บ้านมานอนบ้านแม่เด้อวินว่าซั้น
แต่ก่อนนี่นะอยู่ในวงคือเขามีกฎไม่ให้ไปกับแฟนเพลงนะ
นะครับ
แม่นอันนี้
แต่กี้ไปบ่
คือหมู่แม่เดะ ไม่ให้ไปเลย เพิ่นย้านแบบไปกินเหล้ากินหยังกลับมาจั่งซี้นะ
ทำงานให้เพิ่นบ่ได้
ใช่ เพิ่นบ่ให้ไปเลยกับแฟนเพลง เพิ่นย้านแบบไปกินเหล้ากินหยัง ย้านทำงานบ่ได้
ครับ
แต่ก่อนคือกฎเป็นกฎจริงๆ
ครับ
ไม่ให้ดื่มเลยจริงๆ นะ แฟนเพลงก็บ่ให้ไปนำ อันนี้บ่ค่อยได้ไปนำแฟนเพลงคือกัน นอนใต้ท้องรถ เพิ่นก็เหมือนกับว่า ก็สร้างมาตรฐาน ก็สร้างนิสัยของลูกนำล่ะ เพราะว่าไกลหูไกลตาแม่เนาะ
ครับ
เพิ่นก็ย้านแบบประมาณว่า ย้านไปเฮ็ดเสียหรืออิหยังจั่งซี้แหม
ครับ เดี๋ยวผมถือซอยบ่แม่ ครับ นี่ครับ มาตีท้ายครัวแฮง <laughs> มาบุกครัวนะครับ มาฟังเรื่องราวประสบการณ์นำนะครับ แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นครับ อยู่บ้านแม่ปาน ตอนนี้ก็มีลมอ่อนๆ นะครับ เย็นดี
พู้นเด้หม่องนอน
ครับ หม่องนอนประจำเปล
หม่องนอนประจำ
แล้วก็ชุดนี่หลายแฮงครับพี่น้อง <laughs> ชุดแบบเยอะมากนะครับ อาณาจักรของแม่ปานนะครับ วันนี้
เป็นคนมักเก็บ มันก็บ่หลายดอก แต่ว่าเป็นคนมักเก็บชุด
ครับ มาเก็บชุดนั่นนะ อันนี้ก็กองหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหางเครื่องได้ประมาณ 4-5 เซตนะครับ
มันดำเนาะ
พี่
เนี่ยวันนี้ตู้โดนมันดำ
ครับ ครับ
อันนี้แล้วมันบ่
ครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง โอเคครับ นางเอกเล็กเพิ่นมักผลไม้ตัวเพิ่น ได้กินผลไม้แล้วก็อยู่ได้ นี่ครับบรรยากาศคร่าวๆ นะครับ ที่บ้านของแม่ปานดำ ค้ำคูณนะครับ
นางเอกสาว
นางเอกสาวตลอดกาล รูปนี้งามแฮงแม่ สวยมากเลย
ฮู้ว่าผู้ใดแม่ใหญ่นกนั่นน่ะ ตอนลาวเป็นสาว
ใช่
นั่นเด้
พุ่น นี่แม่นบ่
แม่น ตอนลาวอายุ 33 ปี
อ๋อ ครับ
ตอนแม่ใหญ่ลาวอายุ 33 ปี แล้วผู้บักงาม แม่ลาวก็ผู้งาม